ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຊິພາມາເບິ່ງມາຫຼິ້ນສຶກສານ້ຳເນາະ ຢູ່ສວນພຶກສາເນາະ ໄປເດີ ໄປເບິ່ງກັນເລີຍ ມາ
ໄປເລີຍ
ບໍ່ມີຄລິບຫຼາຍ ບໍ່ມີຄວາມບອກ
ນີ້ກໍເປັນສະໄລເດີເນາະ ຢູ່ສວນພຶກສາ ສະພາບບັນຍາກາດເນາະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຊ່ວງນີ້ເປັນຊ່ວງທີ່ເພິ່ນ <coughs> ມາຣີວິວເບິ່ງຄ່າວໆ ແຕ່ວ່າບາງເທື່ອເປີດສວນເນາະ ບາງທີມີຄົນຢາກມາເບິ່ງມາຫຼິ້ນເນາະ. <laughs> ໂອ້ ເປັນຕາມ່ວນເວີຍ ໃຊ່ແລ້ວ ບັກໄທໄປໃສແຫຼະ ມາແມ່ ຫຼິ້ນນ້ຳນີ້
ມາເດີ ມາເດີ ມາຫຼິ້ນນ້ຳເດີ ໃຜເຫັນຄລິບນີ້ເດີ. ບໍ່ມີໄມ້ເນາະ
ເອີ
ຍັງບໍ່ເຖິງເນາະ
ຍັງບໍ່ເຖິງດອກ. ມາພີ່ນ້ອງ ມາຫຼິ້ນນ້ຳເນາະ ໄອ້ ນ້ຳມັນກໍຊິອັນນັ້ນຢູ່ບໍ່ນີ້? ກໍໄດ້. ບໍ່ໄຫຼເວີຍ ຕ້ອງມີນ້ຳດິຫວາ.
เอาถ่ายแม่แบบจับกล้องแบบเวิร์นไปเวิร์นมานะ เออ เบิ่งหลายๆมุมมานะ แต่ก็เลาะเลยเจ้ากะ
ปัญญาจะพร้อมเลย
กำลังเตรียมท่าเนาะกำลังสิโดดอยู่ว่ะ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์เนี่ย เป็นจังไดเล่นน้ำ
เราไป กดไลค์กดแชร์เด้อ อยู่ที่สวนอยู่ที่สวนพฤกษาเนาะ เมืองนาชายทองเด้อ ถ้าใครเห็นมามาเด้อมาดินเด้อสวนพฤกษาเด้อ
เฮ้ยมาแม่มาแม่ แม่ มาแม่ รีบน้ำกัน
มาแม่ลงมาดินนะแม่
ตัวนั้นบ่ได้แล้วนะ ปีนบ่ได้ข้างบ่นั่นน่ะ ลูกปืนมันแตกละ ฮะ บ่ได้เอารถมาเถอะนะ มืออื่นก่อน
ไอ้จักนาทีแล้ว
ว้ายเย็น เลิกลีน้ำกะ เรื่องของพ่อ เอาไม่ตะลีน้ำมึงเลิกเนี่ยเด็กหน่อยมาหลีดตายตายเลย มันเป็นอัน ของผู้ใหญ่เด็กหน่อยมันลงตะเบิ่งพี่น้อง น้ำเพียงคอ ไอ้
ท่วมท่วมจักหัวนี่ท่วมจักหัวนี่
บอกเบิด สิบหัวยังวะ บ่ได้ยัง ไอ้เด็กน้อยลินกันแล้วโอ้มันเป็นไปบ่ได้มันเห็นบ่ได้ดอก ขนาดผู้ใหญ่ยังเพียงคอเลย
โอ้ใหญ่เด้ผู้ชายผู้สาวผู้ชายผู้สาวก็เห็นแล้วก็มาดีนี่เด้อ ผู้ชายผู้ชายผู้สาวนะลงดีไรนะ
มีแต่ผู้แสบผู้สาว ผู้ใหญ่อู้ลงดินคักแท้ ม่วนเออไอ้ นี่เลย ตื่นมาเลยตื่นเลย ตื่นเลยนี่ทำนี้เด็กนี่ทำนี้เด็กน้อยลินได้ทำนี้
น้ำ
มีมีกับแก้มตัวนี้เนาะกินเนาะ โอ้ ตักแท้ เบียร์มาตัก
เออเบียร์สามแก้วไป เบียร์สามแก้วอันแคบอัน เก็บหมูมันนะ แก้มได้แล้วนั่นน่ะบรรยากาศ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มาครับชมไกลๆกันเลยเนาะโว้ว นี่เนาะนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะของสวนพฤกษา เป็นน้ำ สวนน้ำเนาะไว้สำหรับ ให้ลูกให้หลานของท่านถ้า มาเที่ยวสวนพฤกษาเนาะหรือว่าผู้ใหญ่ก็ลิ้นใดเด็กน้อยก็ลิ้นใดเนาะอย่าลืมเด้อ คากะลีอากาศ
อันนี้
เย็นโอ้คัก
มัน ราคาอันที่ว่าค่าคนลงน้ำนี่คนหนึ่งเท่าไหร่เนาะ
โอ้ค่ะคนลงน้ำกับบ่หลายเนาะ คนละสิบห้าพันกีบเนาะเพิ่นเก็บบ่แพง
โอ้บวกแพงก็พอดีพอดีอยู่
ว่า ถ้าหลังจากวิทย์ช่วงโควิดก็
สิบ
เชิญเที่ยวได้เนาะอีกมุมหนึ่งของสวนพฤกษา และ มื้อต่อไปแม่นเราจะได้ไป หาถ่ายอีก
ถ้าถ้าว่า
มุมมุมงามๆให้เบิ่งเนาะอยู่สวนพฤกษาถ้าว่าอยากเบิ่งหรือว่าแนวใดก็คอมเมนต์เนาะ
ถ้าว่าอันที่ว่าจ่ายได้คือสิบห้าพันอ่ะดินได้เบิดมือเลยเนาะ แม่นบ่
แม่นแหละฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ช่องต้องแต่ง Channel เนาะและ DODOSTORY เนาะไป
เฮ้ย